สวัสดีครับทุกคนนี่อยู่ช่อง The Frank แล้วนะครับผมวันนี้นะครับ10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของเซนโดเอมินั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในร้านการ์ดแคปิตอลและเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเป็นตัวละครนอกร้านการ์ดแคปิตอลบ้างนะครับผมอยากรู้เป็นตัวอะไรก็อยู่ท้ายคลิปนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับ10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของเซนโดเอมินะครับมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
เซนโดเอมิเป็นน้องสาวแท้ๆของเซนโดไอจิเริ่มเล่นแวนการ์ดเพราะว่าเห็นไอจิเล่นก็เลยอยากลองเล่นบ้างนะครับมีฝีมือที่ค่อนข้างจะร้ายกาจอยู่เหมือนกันแล้วก็มีพลังดวงที่ดีมากๆเลย เอมิเนี่ยเป็นคนที่คามุยเนี่ยหลงรักมากเลยเลยเรียกไอจิว่าพี่ชายเลยนะครับผมจะคอยช่วยเหลือเอมิไม่ว่าเอมิจะไม่ได้ขอก็ตามนะครับผมโอ้ยอาหวังคุงเอ้ย clan ที่เอมิเล่นนะครับก็คือ clan เบอร์บิวด้าไทแองเกิลนะครับเป็น clan ที่เกี่ยวกับพวกนางเงือกทั้ง deck เลยนะครับผมเป็น deck ที่คนรวยเล่นกันเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะมากในการซื้อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของเซนโดเอมิเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างครับผมถ้าพร้อมมาแล้วไปดูกันเลย อันดับ 10 Top Idol Pacifica การ์ดเกรด3 Power 10,000 skill call Vanguard ใน turn ของคุณ ถ้าจำนวน rear guard เรามี 4 ใบหรือมากกว่า การ์ดนี้ Power เพิ่มขึ้น 3,000 skill auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น main phase soul charge จั่วการ์ด1ใบจากนั้นนำการ์ดในมือ1ใบไปใต้กองการ์ด skill auto Vanguard rear guard soul blast 8 counter blast 5เมื่อการ์ดนี้โจมตี hit Vanguard เลือกการ์ด clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลจากกอง 3 ใบของช่อง rear guard จากนั้นสับกองการ์ด Top Idol Pacifica เนี่ยเป็นการ์ดเกรด3ใบหลักใบแรกของเอมิตอนใช้ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลเลย เป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะใช้ได้ แต่ค่า cost มันหนักมากก็คือ counter blast 5 soul blast 8นะครับผมแต่ว่าดีตรงที่สามารถใช้ในช่อง rear guard ได้ ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ค่า cost มันก็หนักไปอยู่ดีนะครับผมทำให้ Top Idol Pacifica เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่ 10 เลย อันดับ 9 Top Idol Rivia การ์ดเกรด3 Power 10,000 skill call Vanguard ถ้าใน soul มีการ์ดชื่อ Super Idol Rivia Power เพิ่มขึ้น 1,000 อีก skill auto Vanguard counter blast 2เลือกทิ้งการ์ดชื่อ Top Idol Rivia จากมือ 1 ใบ เมื่อการ์ดนี้โจมตี hit Vanguard เลือก rear guard clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิล3ใบ Power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn Top Idol Rivia นะครับเป็นการ์ดเกรด3ใบหลักอีกใบของเอมินะครับที่ skill ค่อนข้างจะใช้ง่ายกว่า Pacifica แล้วก็ยืนหนากว่า Pacifica ด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือต้องทิ้งการ์ดหน้าเหมือนแวนการ์ดหรือทิ้งริเวียจากมือนั่นเองนะครับผมแต่ก็ skill ก็ยังใช้ง่ายกว่า Pacifica นะเออแล้วก็เป็นตัวที่ขู่ฮิตได้ดีมากๆ ถ้าฮิตก็คือ counter blast 2แล้วก็ทิ้งหน้าเหมือนแวน1ใบ แล้วก็แจก3ตัว5,000นะครับผมถ้ามี Pacifica ที่ rear guard แล้วก็ริเวียที่แวนการ์ดนี่โอ้โหขู่ฮิตได้ถึง2เลนเลยนะครับผมทำให้ Top Idol Rivia นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 9 เลย อันดับ8 พิซึมสมายโคโรการ์ดเกรด0 power 5,000 shield 10,000 skill auto ผู้เริ่มต้น skill auto rear guard เมื่อการ์ด clan เบอร์มาเทงเกิลกลับขึ้นมือ คุณสามารถนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้ พิซึมสมายโคโรนะครับเป็นตัวเริ่มของสายพิซึมที่สามารถเอาไปใส่กับ deck อื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วย support ในการกลับขึ้นมือได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าจุดเด่นของ deck เบอร์บิวด้าไทแองเกิลเนี่ยก็คือการนำการ์ดกลับขึ้นมือแล้วก็ call มาตีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวที่ช่วย support ในการกลับขึ้นมือได้ดีมากๆนะครับผมทำให้พิซึมสมายโคโรเนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่ 8 เลย อันดับ 7 พิซึมโพมิสเคลการ์ดเกรด2 power 9,000 shield 5,000 skill auto เมื่อการ์ดนี้ถูกกลับขึ้นมือสามารถ soul blast เพื่อเลือก rear guard clan เบอร์บิวด้าไทแองเกิล1ตัว power เพิ่มขึ้น 4,000 จบ turn ได้พิซึมโพมิสเคลนะครับเป็นตัวที่ช่วย support ในการบวกพลังให้กับสายพิซึมได้ดีมากนะครับเพราะเมื่อตัวเองกลับขึ้นมือเนี่ยสามารถจิ้ม1ตัว 4,000 ได้นะครับโคตรเก่งเลย ถ้าปั๊มพลังให้ rear ทำให้ rear ตีแรงขึ้นนะครับถ้ายิ่งให้ van เนี่ยโอ้โหแวนการ์ดนี่ตีโคตรแรงเลยนะครับผมทำให้พิซึมโพมิสเคลเนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่ 7 เลย อันดับ 6 พิซึมอิมเมจเวลการ์ดเกรด3 power 11,000 skill auto break ride จั่วการ์ด1ใบ เลือก rear guard 2ใบกลับขึ้นมือแวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น 10,000จบ turn skill call แวนการ์ดใน turn คุณ ถ้าจำนวน rear guard เรามี 4 ใบหรือมากกว่า unit power เพิ่มขึ้น 2,000 skill call แวนการ์ด rear guard ขุนนางถ้ามี unit clan อื่นในสนามการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีได้ พิซึมอิมเมจเวลนะครับเป็น break ride ใบหลักของเอมิเลยในการเล่นเบอร์บิวด้าไทแองเกิลนะเป็นตัวที่ช่วย support ในการชูจุดเด่นของเบอร์บิวด้าไทแองเกิลได้ดีมากๆนะครับเพราะจุดเด่นของเบอร์บิวด้าไทแองเกิลก็คือนำ rear guard กลับขึ้นมือนะครับแล้วก็ rear guard เหล่านั้นก็จะมี skill ต่างๆ มากมายนะครับผมแล้วก็ตัวเวลเนี่ยก็คือเมื่อ break ride เนี่ยได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนำ rear guard สองใบกลับขึ้นมือนะครับ rear guard เหล่านั้นก็จะอาจจะแบบบวกพลังบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นตัวที่ช่วย support ในการกลับขึ้นมือได้ดีมากๆเลยนะครับผมถึงเจอพวก clan retire อะไรเงี้ยถ้า break ride เฉยๆก็ได้จั่วการ์ดแล้วก็บวกหมื่นนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับผมทำให้พิซึมอิมเมจเวลเนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่ 6 เลย อันดับ 5 Planet Idol Pacifica การ์ดเกรด3 Power 11,000 Auto Break Ride unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000ได้รับความสามารถ เมื่อการ์ด clan เบอร์บิวด้าไทแองเกิลถูกกลับขึ้นมือจากช่อง rear guard ค้นหาการ์ด clan เบอร์บิวด้าจากกองการ์ด1ใบแล้วนำขึ้นมือ ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง turn ละ 1 ครั้ง skill act เกิดขึ้นใน soul counter blast 1เลือกการ์ดที่ชื่อ Top Idol Pacifica จากช่อง rear guard 1ใบนำเข้า soul นำการ์ดนี้จาก soul กลับขึ้นมือ เลือก rear guard clan เบอร์บิวด้าไทแองเกิล1ใบนำกลับขึ้นมือ call แวนการ์ด rear guard ขุนนางถ้ามี unit clan อื่นการ์ดนี้สามารถโจมตีได้ Planet Idol Pacifica นะครับเป็นการ์ดเกรด3ใบหลักของเอมิในภาค G เลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้โชว์ skill ในอนิเมะนะครับเพราะในอนิเมะ ตัดเป็นฉากสู้แล้วก็ตัดเป็นฉากที่เอมิแข่งเสร็จเลยคือไม่ได้โชว์ skill อะไรเลยน่าสงสารมากนะครับแต่เป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับถ้าเล่นเป็น break ride เป็นหลักก็เล่น Planet Idol Pacifica แล้วก็ break ride ทับ Pacifica นะครับ turn หน้าก็ break ride ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ากด skill นะคือว่าถ้าเล่นเป็น stride เนี่ยก็เอา Pacifica จาก soul ขึ้นมือแล้วก็เอาเป็นค่า cost stride ได้ทุก turn ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับได้ทั้ง break ride แล้วก็เป็นค่า cost ในการ stride นะครับเป็นตัวที่ skill ใช้ได้เลยนะครับแต่อนิเมะไม่ได้โชว์ skill อะไรเลยน่าสงสารมากๆเลยนะครับผมทำให้ Planet Idol Pacifica นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 5 เลย อันดับ 4 เซนโดเอมิ ไม่ใช่โอ้โหหน้าโคตรเหมือนเลย Prism Promise Labrador การ์ดเกรด3 Power 11,000 skill auto vanguard limit break เมื่อการ์ดนี้โจมตี vanguard เลือก call การ์ดในมือที่ชื่อ Prism ไม่เกิน 3 ใบลงช่อง rear guard ถ้า call 3 ใบการ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 10,000 critical บวก1 skill act vanguard counter blast การ์ดที่ชื่อ Prism มีชื่อการ์ดเลือก rear guard ที่ชื่อ Prism ในสนาม1ใบนำกลับขึ้นมือ skill call vanguard rear guard ขุนนางถ้ามี unit clan อื่นในสนามการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีได้ ลาบาดอร์เนี่ยเป็นการ์ดเกรด3ใบหลักอีกใบของเอมิในภาคลิงโจ๊กเกอร์เลยเป็นตัวทับเบลไลที่โคตรเก่งเลยนะครับผมเป็นการ์ดที่หน้าเหมือนเอมิมากเลยไม่รู้เขาตั้งใจทำหรือเปล่านะแต่โคตรเหมือนเลยนะครับผมคือ skill ของลาบาดอร์เนี่ยแค่ call การ์ดในมือ3ใบพลังเพิ่ม10,000 critical บวก1นะครับผมโอ้โหตีอย่างแรงยิ่งได้ break ride เนี่ยบอกเลยว่าตีโคตรแรงเลยนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งและตีแรงมากๆเลยนะครับผมทำให้ Prism Promise ลาบาดอร์เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่4เลย อันดับ3 Hand in Hand Leona G Guardian นะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่ช่องการ์ดนะครับผมเลือก rear guard 1ใบสามารถนำกลับขึ้นมือได้ ถ้านำกลับขึ้นมือ call การ์ดในมือ1ใบลงช่องการ์ดถ้าการ์ดนั้นมีชื่อเดียวกับการ์ดที่ถูกนำกลับขึ้นมือ การ์ดนี้ shield เพิ่มขึ้น 5,000 เลโอน่าเนี่ยเป็น G Guardian ที่เอมิใช้ในช่วง Under 20 นะครับในภาค G Next เนาะสู้กับคุงิจังนะครับผมคือไม่รู้ว่าทีมงานทำไมชอบแกงเอมิจังเลยคือไม่ได้เห็นเอมิแข่งแบบเต็มแมตช์สักครั้งเลยคือแบบว่าตัดฉากตลอดเลยมาอีกทีคือใกล้จบแล้วอ่ะไม่แพ้ก็แข่งจบแล้วโคตรเซ็งเลยไม่รู้จะรีบตัดฉากไปไหนนะครับแต่เป็น G Guardian ที่ skill ค่อนข้างจะใช้ได้นะเพราะมันมี combo กับตัวเกียร์2ที่บวกทำให้ยืนหนานอก turn อยู่นะครับผม บอกเลยว่าโอ้โหโคตรแจ่มนะครับผม ทำให้ Hand in Hand เร็วหน้านะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่3เลย อันดับ2เพื่อนของดวงอาทิตย์มารุก้าการ์ดเกรด2 power 9,000 shield 5,000 auto เมื่อการนี้ถูกนำกลับขึ้นมือช่อง rear guard ถ้า vanguard เป็นแปซิฟิก้าค้นหาแปซิฟิก้าจากกอง1ใบและนำกลับขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดจากนั้นแสดงแปซิฟิก้าจากมือ3ใบถ้าการ์ดที่แสดงมีชื่อต่างกัน counter charge soul charge เลือก unit ใบอื่นของคุณ1ใบ unit นั้น power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn มาลูก้านะครับจะ combo กับตัวอันดับที่แล้วอย่าง Hand in Hand เลโอนานะครับคือเลโอนาเนี่ยจะเอามาลูก้าขึ้นมือนะครับผมแล้วก็เอามาลูก้าที่เอาขึ้นมือเนี่ยเอามาเข้าช่องการ์ดนะครับผมแล้วก็บวก shield 5,000ใช่ไหมจากนั้น combo ต่อของมาลูก้านะครับนำแปซิฟิก้าจากกองขึ้นมือ จากนั้นโชว์แปซิฟิก้า3ใบนะครับผมแล้วก็ counter charge soul charge และบวก power เพิ่ม 5,000ทำให้แปซิฟิก้าใน turn หน้ายืน 16,000 โดยไม่รวม trigger ที่จะ damage check นะครับผมก็คือยืนหนานอก turn นั่นแหละนะครับผมเป็นตัวที่ combo ในการตั้งรับได้ดีมากๆเลยนะครับผมทำให้เพื่อนแห่งดวงอาทิตย์มาลูก้านะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 2 เลย อันดับ 1 Twinkle Happiness Pacifica G Unit Skill Act Vanguard turn ละครั้งนะครับผม counter blast 1หงายตัวเองใน G Zone นะครับผมนำ rear guard กลับขึ้นมือได้ ถ้านำกลับขึ้นมือค้นหา Pacifica จากกองหนึ่งใบ แล้วก็เอาขึ้นมือจากนั้นสับกล่องการ์ด จากนั้นแสดง Pacifica ที่ต่างกันจากมือ 3 ใบนะครับผม การ์ดนี้ได้รับ1 critical จนจบ turn G Unit ที่เอมิใช้ในภาคเกียร์ไคสินนั่นเองนะครับผมสู้กับโคโน่นะครับ คือไม่ได้โชว์ skill แล้วมาเช็คที่เบอร์คิแล้วก็โดนเน็กเทสวนตาย คือไม่รู้ทีมงานจะแกงเอมี่ไปไหนนะครับ ไม่ให้ airtime อะไรเลย ไม่ให้โชว์ skill ไม่ให้โชว์ combo อะไรเลยนะครับ น่าสงสารมากนะครับผมเพซิฟิก้าร่างนี้ก็ skill ใช้ได้เหมือนกัน คือโชว์เพซิฟิก้าชื่อต่าง 3 ใบบวกคี1นะครับผม ทุกคนจะคิดว่า เอ๊ะทำไมอันดับหนึ่งมาดูธรรมดาจังเลย เออ แค่บวกคีแค่นั้นเองนะครับผม คือเอมี่เขาเล่นแค่นี้ไง มันเลยใส่ได้แค่นี้ เออ จริงๆเบอร์บิด้าแทงเกิลอ่ะมีตัวเก่งเยอะนะครับ แต่คือเอมี่เขาเล่นแค่นี้นะครับ อันดับหนึ่งอาจจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับผม แต่ก็นั่นแหละนะครับทำให้ Twinkle Happiness Pacifica นะครับ มาอยู่ที่อันดับที่ 1 เลย เป็นยังไงบ้างครับกับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของเซนโดเอมินะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เป็น tier list ที่จัดไม่ค่อยยากเพราะว่าเอมิเขาไม่เล่นเยอะขนาดนั้นนะครับผมตัวเก่งก็พอมีบ้างนะครับผมแต่อาจจะไม่เก่งเวอร์เท่าตัวอื่นๆนะครับผมก็จัดได้ประมาณนี้แหละ คลิปหน้านะครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของไดโมจิโกคินะครับผมเย้ในที่สุดเราก็หลุดจากร้านแคปิตอลแล้วนะครับผมใครที่รอ AL4 นี่รอรับชมได้เลยใกล้ถึงความจริงแล้วนะครับผมอ่ะก็ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Frank ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย